สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ แจ้งโคโลแล้วพี่น้องครับเต้ยลาละจบแล้วครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอได้รับความขอบคุณจากแฟนๆครับพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ครับจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทุกๆศิลปิน ขอบคุณทีมงานผ้าป่าสามัคคี ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เป็นกำลังใจ มื้อแลงอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับ ตลาดเจริญศรีอุบลราชธานี ไปทำการแสดงต่ออยู่หั้นเด้อ เวลาหมด หมดเวลา ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ขอบคุณ FC แฟนคลับ จากนี้ขอ FC ครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอพี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆท่านเด้อ ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอ FC ทุกคนครับผม ร่ำรวย ร่ำรวย เดินทางกลับบ้านโดยสุภาพกันทุกๆท่านนะครับ สำหรับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณไปยังคณะกรรมการทุกๆท่าน ท้ายสุดนี้ครับผม ทีมงานของเราเข้ามา ขอบคุณและสวัสดีครับ
จบแล้วครับพี่น้องครับ เต้ยลาบ้านหนองเลิงครับพี่น้องครับ เสียวเบญจลักษ์ครับ บรรยากาศครับ FC หมอลำก็ยังพอเหลืออยู่ครับ ประมาณ ตามสายตาป๋าโก้ประมาณ 100 กิโล 100 กว่าคนนี่แหละครับผม
ไปว่าเขามาแม่งแล้วปี แต่ว่ามันบ่กินได้งวดตอนนั้นมันยัง
แล้วมาสิกิน
บ่ หญ้าก็เหยียบแล้วบ่กิน
ไปมันแล้วบัดนี้
กันบ้านก็บ่ ก็ปีนั้นงัวเฮามันยังบ่กิน
ไว้ว่านอนสนุก แต่นี่บ่เอาดอกคือ
คนโสด
แบกสาดแบกเสื่อ เก็บสาดเก็บเสื่อเมื่อบัดนี้ <laughs> เก็บสาดเก็บเสื่อเมื่อ เอ้ยสอดแจ้งโคโล สาดวัด สาดวัดเอาเก็บสาดวัด
เก็บสาดบ้านทอดกันนะ
อืม
นั่นละนั่นละ
<laughs> เอาสาดวัดมาปูก็เอาสาดวัดเมื่อขึ้นแล้วพี่น้องครับ แจ้งโคโลพี่น้องครับดวงตะเวนขึ้นแล้ว โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแจ้งโคโลเลยคุณนะ <laughs>
ไปเอา <coughs> หลังห้อง
เอ้ย
คนหน่อยก็อยู่สอดแจง
นี่ก็แจ้งนี่ก็แจ้งน้ำมู
นี่ก็แจงน้ำมู
มา <laughs> นอนสอดแจ้ง <laughs> มาแต่บ้านใดล่ะครับผม
บ้านนี่แหละค่ะ
โอ้บ้านนี่เนาะโอ้ม่วนอยู่เนาะหมอลำเนาะ <laughs> โอ้ผู้นั้นเด็กเด็กหน่อย ลูกเต้าครับ เอาบรรยากาศพี่น้องครับหลังจบเต้ยลา สอดแจ้งร้ายเลยพี่น้องครับเมื่อคืนคนอายะเลยแต่ว่าผมนอนผมบ่ได้มาถ่าย เห็นแต่หมู่เพิ่นลงภาพนิ่งป๊าดเวทีบักกว้างพี่น้องครับ เวทีกว้างใหญ่ไผเอ้ยสถานที่กว้างใหญ่ครับ บ่แม่นเวทีกว้างแต่ก็บอกผิดบ่ถูกพ่อใหญ่กู <laughs> ออกก็ตื่นนะพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ สถานที่กว้างใหญ่ ครับคนเต็มอายะ อายะอายะ เป็นได้หมอลำม่วนอยู่บ่ครับ <laughs> ม่วนอยู่จ้าแล้ววะ
ครับสุดยอดเลย
สุดยอดเลยว่าซั่น โอ้ครับ
เจอกันที่หนองศาลา
โอ้นำไปหนองศาลาอีกเอ้า <laughs> โแอดมินเบนกำลังสัมภาษณ์คือกันครับพี่น้องครับ
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรน้องเลิก โอเคครับผม
<laughs> คนหลายคักเมื่อคืนนี่ คนหลายคักเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
บ่
บ่หลายบ่
บ่หลายครับเพราะว่า
บ้าผมเบิ่งมันเต็มสังกะสีอยู่เด้
มัน พอดีมันมีฝ่าฝน
บ่
มาก่อนนะ มันเป็นฝ่าฝนมาก่อน
เอ้าเขาคือว่าหลายคักอยู่
รถก็ โอ้ย
อยู่นำเพิ่นอยู่นี่บ่อยู่จนสอดแจ้งบ่นี่ครับนี่
บ่ถือว่าหลาย ครับผม
อยู่จนสอดแจ้งบ่
เดินแจ้งครับ
เอาคือว่าบ่หลายเพิ่นขายบัตรหลายๆปานใดฮู้นำเพิ่นบ่
พอดี ผมก็บ่รู้แต่ว่าถือว่าน้อยเดะ
ถือว่าน้อยบ่ครับ
ถือว่าน้อยเดะเพราะว่าหนึ่ง
พูดน่ะ
ที่แรกน่ะฝนมันสิตกแล้ว แต่ว่า ก็โอเคอยู่บ้านเราเขา
ครับผมเอา
ออกกันหลาย
<laughs> ออกเงินกันหลาย
ครับผม
เอาโอเคครับ
ครับผมโอเคคร
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ับผม ดีใจครับ
ผมก็ว่าคนหลายแล้วคือว่าคนน้อยหรือน้อยใน การคำนวณว่าเขา มีความหวังว่าสิหลายกว่านี้บ่หรือจั่งใด <laughs> เอาพี่น้อง พูดจา หลังเต้ยลา ครับบรรยากาศศิลปินก็เตรียมตัวสิเดินทางกันครับพี่น้อง ทีมงาน แต่เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับหลังจบเต้ยลาครับป๋าโก้สุริโยวันทาครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ตลาดเจริญศรีสวัสดีครับ